สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการทำ sphygmo นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าการตรวจสภาวะแรงดันเลือดในหลอดเลือดแดงใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูความเสี่ยงนะคะ แล้วก็เป็นการประเมินความผิดปกติเกี่ยวกับทางด้านหัวใจค่ะ สำหรับวิธีการตรวจนะคะ ขั้นตอนแรกเลย คนไข้ก็ต้องนั่งในท่าที่สบายค่ะ หลังจากนั้นก็วางแขนนะคะไว้บนหมอนค่ะ หงายข้อมือขึ้นนะคะ เพื่อให้ได้ position ที่เหมาะสมกับการตรวจค่ะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีการคลำชีพจรตรงบริเวณข้อมือนะคะ เพื่อให้ได้ชีพจรที่ชัดเจนที่สุด แล้วก็มีการวางหัว probe นะคะ อาจจะออกแรงกดเล็กน้อย ถ้าเจ็บสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ คนไข้สามารถหายใจได้ตามปกติเลยค่ะ ไม่ต้องกลั้นหรือเกร็งนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการมอนิเตอร์อยู่ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ เพื่อให้ได้ pulse wave ที่ชัดเจนขึ้น หลังจากนั้นก็จะกดที่แป้นพิมพ์เพื่อหยุดการประเมินค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การตรวจพิเศษทางด้านหัวใจหรือ sphygmo ตัวนี้ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ